2. อัคคิวัจฉโคตสูตร ว่าด้วยทรงแสดงเรื่องไฟแก่ปริพาชกชื่อวัจฉโคต ทิฏฐิ10 ประการ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นแล ปริพาชกชื่อวัจฉโคตเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว จึงนั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่ท่านพระโคดม ท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า โลกเที่ยงนี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง หรือ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า วัชชะ เราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่า โลกเที่ยงนี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง ท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า โลกไม่เที่ยง นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง หรือ เราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่า โลกไม่เที่ยง นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง ท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า โลกมีที่สุด นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง หรือ เราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่า โลกมีที่สุด นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง ท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า โลกไม่มีที่สุด นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง หรือ เราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่า โลกไม่มีที่สุด นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง ท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง หรือ เราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่า ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง ท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า ชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง หรือ เราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่า ชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง ท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง หรือ เราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่า หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง ท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง หรือ เราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่า หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง ท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีกนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริงหรือ เราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่าหลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีกนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง ข้าแต่ท่านพระโคดมท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่นี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริงหรือ วัชชะเราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่า หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่นี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง วัจฉโคตรปริพาชกทูลถามว่าเมื่อข้าพระองค์ทูลถามดังนี้ว่า ข้าแต่ท่านพระโคดมท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่าโลกเที่ยงนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริงหรือพระองค์ก็ตรัสตอบว่าวัชชะเราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่าโลกเที่ยงนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง เมื่อข้าพระองค์ทูลถามดังนี้ว่า ท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า โลกไม่เที่ยงนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริงหรือ พระองค์ก็ตรัสตอบว่าเราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่าโลกไม่เที่ยงนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง เมื่อข้าพระองค์ทูลถามดังนี้ว่าท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า โลกมีที่สุดนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริงหรือ พระองค์ก็ตรัสตอบว่าเราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่า โลกมีที่สุดนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง เมื่อข้าพระองค์ทูลถามดังนี้ว่าท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า โลกไม่มีที่สุดนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริงหรือ พระองค์ก็ตรัสตอบว่า เราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่า โลกไม่มีที่สุดนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง เมื่อข้าพระองค์ทูลถามดังนี้ว่า ท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกันนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริงหรือ พระองค์ก็ตรัสตอบว่า เราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่าชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกันนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง เมื่อข้าพระองค์ทูลถามดังนี้ว่า ท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า ชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกันนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริงหรือ พระองค์ก็ตรัสตอบว่า เราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่าชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกันนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง เมื่อข้าพระองค์ทูลถามดังนี้ว่า ท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริงหรือ พระองค์ก็ตรัสตอบว่าเราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่า หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง เมื่อข้าพระองค์ทูลถามดังนี้ว่าท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีกนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริงหรือ พระองค์ก็ตรัสตอบว่า เราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่าหลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีกนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง เมื่อข้าพระองค์ทูลถามดังนี้ว่า ท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีกนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริงหรือ พระองค์ก็ตรัสตอบว่า เราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่าหลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีกนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง เมื่อข้าพระองค์ทูลถามดังนี้ว่า ข้าแต่ท่านพระโคดมท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่นี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริงหรือ พระองค์ก็ตรัสตอบว่า วัชชะเราไม่มีทิฏฐิอย่างนั้นว่า หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่นี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง ท่านพระโคดมทรงเห็นโทษอะไรหรือ จึงไม่ทรงยอมรับทิฏฐิเหล่านี้โดยประการทั้งปวงเช่นนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า วัชชะ ทิฏฐิว่าโลกเที่ยงนั้นเป็นรกชัฏคือทิฏฐิ เป็นกันดารคือทิฏฐิ เป็นเสี้ยนหนามคือทิฏฐิ เป็นความดิ้นรนคือทิฏฐิ เป็นสังโยชน์คือทิฏฐิ ก่อให้เกิดความทุกข์ความลำบากความคับแค้นและความเร่าร้อนไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้และเพื่อนิพพาน ทิฏฐิว่าโลกไม่เที่ยง ละถึงโลกมีที่สุดโลกไม่มีที่สุดชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกันชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกันหลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกหลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก ทิฏฐิว่าหลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่นั้นเป็นรกชัฏคือทิฏฐิเป็นกันดารคือทิฏฐิเป็นเสี้ยนหนามคือทิฏฐิเป็นความดิ้นรนคือทิฏฐิเป็นสังโยชน์คือทิฏฐิ ก่อให้เกิดความทุกข์ความลำบากความคับแค้นและความเร่าร้อนไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้และเพื่อนิพพาน วัชชะเราเห็นโทษนี้จึงไม่ยอมรับทิฏฐิเหล่านั้นโดยประการทั้งปวงอย่างนี้ ท่านพระโคดมทรงมีทิฏฐิบางอย่างหรือไม่ วัชชะคำว่าทิฏฐินั้นตถาคตกำจัดได้แล้วตถาคตเห็นแล้วว่ารูปเป็นดังนี้ความเกิดแห่งรูปเป็นดังนี้ความดับแห่งรูปเป็นดังนี้ เวทนาเป็นดังนี้ความเกิดแห่งเวทนาเป็นดังนี้ความดับแห่งเวทนาเป็นดังนี้ สัญญาเป็นดังนี้ความเกิดแห่งสัญญาเป็นดังนี้ความดับแห่งสัญญาเป็นดังนี้ สังขารเป็นดังนี้ความเกิดแห่งสังขารเป็นดังนี้ความดับแห่งสังขารเป็นดังนี้ วิญญาณเป็นดังนี้ความเกิดแห่งวิญญาณเป็นดังนี้ความดับแห่งวิญญาณเป็นดังนี้ เพราะฉะนั้นเราจึงกล่าวว่า ตถาคตหลุดพ้นแล้วด้วยความไม่ถือมั่นเพราะความสิ้นไป เพราะความคลายไปเพราะความดับเพราะความสละเพราะความสละคืนเพราะความไม่ถือมั่น อหังการมามังการและมานานุสัยทั้งปวงที่เข้าใจแล้วย่ำยีได้แล้วทั้งหมด ปัญหาเรื่องความหลุดพ้น วัจโคตปริพาชกทูลถามว่า ข้าแต่ท่านพระโคดม ภิกษุผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วอย่างนี้จะเกิดณที่ไหน พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าวัชชะ คำว่าเกิดนำมาใช้ไม่ได้ ถ้าเช่นนั้นภิกษุนั้นจะไม่เกิดหรือท่านพระโคดม คำว่าไม่เกิดนำมาใช้ไม่ได้ ถ้าเช่นนั้นภิกษุนั้นเกิดและไม่เกิดหรือท่านพระโคดม คำว่าเกิดและไม่เกิดนำมาใช้ไม่ได้ ถ้าเช่นนั้นภิกษุนั้นจะว่าเกิดอีกก็มิใช่จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่หรือท่านพระโคดม คำว่าจะว่าเกิดอีกก็มิใช่จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่นำมาใช้ไม่ได้ เมื่อข้าพระองค์ทูลถามดังนี้ว่า ข้าแต่ท่านพระโคดม ภิกษุผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วอย่างนี้จะเกิดณที่ไหนพระองค์ก็ตรัสตอบว่าคำว่าเกิดนำมาใช้ไม่ได้ เมื่อข้าพระองค์ทูลถามดังนี้ว่า ถ้าเช่นนั้นภิกษุนั้นจะไม่เกิดหรือ ท่านพระโคดม พระองค์ก็ตรัสตอบว่าคำว่าไม่เกิดนำมาใช้ไม่ได้ เมื่อข้าพระองค์ทูลถามดังนี้ว่า ถ้าเช่นนั้นภิกษุนั้นเกิดและไม่เกิดหรือท่านพระโคดม พระองค์ก็ตรัสตอบว่า คำว่าเกิดและไม่เกิดนำมาใช้ไม่ได้ เมื่อข้าพระองค์ทูลถามดังนี้ว่า ถ้าเช่นนั้นภิกษุนั้นจะว่าเกิดอีกก็มิใช่จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่หรือท่านพระโคดม พระองค์ก็ตรัสตอบว่า คำว่าจะว่าเกิดอีกก็มิใช่จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่นำมาใช้ไม่ได้ ข้าแต่ท่านพระโคดมในข้อนี้ข้าพระองค์ไม่รู้แล้ว ในข้อนี้ข้าพระองค์หลงไปแล้ว ความเลื่อมใสซึ่งมีอยู่บ้างจากการสนทนาปราศัยกับท่านพระโคดมในตอนแรก บัดนี้ได้หมดสิ้นไปแล้ว วัชชะควรแล้วที่ท่านจะไม่รู้ควรแล้วที่ท่านจะหลง เพราะว่าธรรมนี้ลึกซึ้งเห็นได้ยากรู้ตามได้ยากสงบประณีตไม่ใช่ธรรมที่จะยังถึงได้ด้วยความตรึกละเอียดเฉพาะบัณฑิตจึงจะรู้ได้ ธรรมนั้นผู้มีความเห็นเป็นอย่างอื่นมีความพอใจเป็นอย่างอื่นมีความชอบใจเป็นอย่างอื่นมีความเพียรในทางอื่นอยู่ในสำนักของอาจารย์อื่นรู้ได้ยาก วัชชะเอาเถิดเราจะย้อนถามท่านในข้อนี้ท่านเห็นควรอย่างไรก็พึงตอบอย่างนั้น ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไรถ้าไฟลุกโพลงอยู่ต่อหน้าท่านท่านรู้ได้ไหมว่าไฟนี้กำลังลุกโพลงต่อหน้าเรา ข้าแต่ท่านพระโคดม ถ้าไฟลุกโพลงต่อหน้าข้าพระองค์ข้าพระองค์ก็รู้ได้ว่าไฟนี้ลุกโพลงอยู่ต่อหน้าข้าพระองค์ ถ้าใครๆจะพึงถามท่านอย่างนี้ว่าไฟที่ลุกโพลงอยู่ต่อหน้าท่านนี้อาศัยอะไรจึงลุกโพลง ท่านถูกถามอย่างนี้แล้วจะพึงตอบอย่างไร ถ้าใครๆถามข้าพระองค์อย่างนี้ว่า ไฟที่ลุกโพลงอยู่ต่อหน้าท่านนี้อาศัยอะไรจึงลุกโพลง ข้าพระองค์ถูกถามอย่างนี้แล้วก็จะตอบอย่างนี้ว่า ไฟที่ลุกโพลงอยู่ต่อหน้าข้าพระองค์นี้อาศัยเชื้อคือหญ้าและไม้จึงลุกโพลงท่านพระโคดม ถ้าไฟนั้นจะพึงดับไปต่อหน้าท่าน ท่านรู้ได้ไหมว่าไฟนี้ดับไปต่อหน้าท่านแล้ว ถ้าไฟนั้นจะพึงดับไปต่อหน้าข้าพระองค์ ข้าพระองค์ก็รู้ได้ว่าไฟนี้ดับไปต่อหน้าข้าพระองค์แล้วท่านพระโคดม วัชชะ ถ้าใครๆจะพึงถามท่านว่า ไฟที่ดับไปแล้วต่อหน้าท่านนั้นดับจากทิศนี้แล้วไปยังทิศไหนคือทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศใต้หรือทิศเหนือ ถ้าท่านถูกถามอย่างนี้แล้วจะพึงตอบอย่างไร ข้าแต่ท่านพระโคดมไม่ควรถามเช่นนั้น เพราะไฟอาศัยเชื้อคือหญ้าและไม้จึงลุกโพลง แต่เพราะเชื้อนั้นถูกไฟเผามอดไหม้และเพราะไม่มีของอื่นเป็นเชื้อไฟนั้นจึงนับได้ว่าไม่มีเชื้อดับสนิทแล้ว วัชชะอย่างนั้นเหมือนกัน บุคคลเมื่อบัญญัติตถาคตพึงบัญญัติด้วยรูปใดรูปนั้นตถาคตละได้แล้วตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ตถาคตพ้นแล้วจากการเรียกว่ารูป มีคุณอันลึกล้ำอันใครๆประมาณไม่ได้อย่างถึงได้ยาก เปรียบเหมือนมหาสมุทร คำว่าเกิดนำมาใช้ไม่ได้ คำว่าไม่เกิดนำมาใช้ไม่ได้ คำว่าเกิดและไม่เกิดนำมาใช้ไม่ได้ คำว่าจะว่าเกิดอีกก็มิใช่จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ก็นำมาใช้ไม่ได้ บุคคลเมื่อบัญญัติตถาคตพึงบัญญัติด้วยเวทนาใด เวทนานั้นตถาคตละได้แล้วตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ตถาคตพ้นแล้วจากการเรียกว่าเวทนา มีคุณอันลึกล้ำอันใครๆประมาณไม่ได้อย่างถึงได้ยากเปรียบเหมือนมหาสมุทร คำว่าเกิดนำมาใช้ไม่ได้คำว่าไม่เกิดนำมาใช้ไม่ได้ คำว่าเกิดและไม่เกิดนำมาใช้ไม่ได้ คำว่าจะว่าเกิดอีกก็มิใช่จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ก็นำมาใช้ไม่ได้ บุคคลเมื่อบัญญัติตถาคตพึงบัญญัติด้วยสัญญาใด สัญญานั้นตถาคตละได้แล้วตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ตถาคตพ้นแล้วจากการเรียกว่าสัญญามีคุณอันลึกล้ำอันใครๆประมาณไม่ได้อย่างถึงได้ยากเปรียบเหมือนมหาสมุทร คำว่าเกิดนำมาใช้ไม่ได้คำว่าไม่เกิดนำมาใช้ไม่ได้ คำว่าเกิดและไม่เกิดนำมาใช้ไม่ได้ คำว่าจะว่าเกิดอีกก็มิใช่จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ก็นำมาใช้ไม่ได้ บุคคลเมื่อบัญญัติตถาคตพึงบัญญัติด้วยสังขารใดสังขารนั้นตถาคตละได้แล้วตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ตถาคตพ้นแล้วจากการเรียกว่าสังขารมีคุณอันลึกล้ำอันใครๆประมาณไม่ได้ยังถึงได้ยากเปรียบเหมือนมหาสมุทร คำว่าเกิดนำมาใช้ไม่ได้คำว่าไม่เกิดนำมาใช้ไม่ได้ คำว่าเกิดและไม่เกิดนำมาใช้ไม่ได้ คำว่า จะว่าเกิดอีกก็มิใช่จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ก็นำมาใช้ไม่ได้ บุคคลเมื่อบัญญัติตถาคตพึงบัญญัติด้วยวิญญาณใด วิญญาณนั้นตถาคตละได้แล้วตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ตถาคตพ้นแล้วจากการเรียกว่าวิญญาณ มีคุณอันลึกล้ำอันใครๆประมาณไม่ได้อย่างถึงได้ยากเปรียบเหมือนมหาสมุทร คำว่าเกิดนำมาใช้ไม่ได้คำว่าไม่เกิดนำมาใช้ไม่ได้ คำว่าเกิดและไม่เกิดนำมาใช้ไม่ได้ คำว่าจะว่าเกิดอีกก็มิใช่จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ก็นำมาใช้ไม่ได้ วัจโคตปริพาชกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ววัจโคตปริพาชกได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่ท่านพระโคดมต้นสาละใหญ่ในที่ใกล้บ้านหรือนิคม กิ่งใบเปลือกสะเก็ดและกระพี้ของต้นสาละใหญ่นั้นจะหลุดร่วงกระเทาะไป เพราะเป็นของไม่เที่ยง สมัยต่อมาต้นสาละใหญ่นั้นก็ไร้กิ่งใบเปลือกสะเก็ดและกระพี้คงอยู่แต่แก่นล้วนๆแม้ฉันใด ปาพจน์ของท่านพระโคดมก็ฉันนั้นเหมือนกันปราศจากกิ่งใบเปลือกสะเก็ดและกระพี้คงอยู่แต่คำอันเป็นแก่นล้วนๆข้าแต่ท่านพระโคดมพระภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ข้าแต่ท่านพระโคดมพระภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ท่านพระโคดมทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทางหรือตามประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่า คนมีตาดีจักเห็นรูปได้ ข้าพระองค์นี้ขอถึงท่านพระโคดมพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอท่านพระโคดมจงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิต ดังนี้แล อัคคิวัจโคตสูตรที่2จบ